สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ที่ติดตามดูคลิปนะคะ ขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ วันนี้ ชวนเพื่อนๆมากินอาหารง่ายๆค่ะ มีไส้กรอก ไส้กรอกเมื่อวานที่กินกับตำแตงนะคะ แต่ว่าไม่มีข้าว วันนี้มีข้าว ให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่ไส้กรอกผัดไข่ อันนี้ตำแตง อันนี้ข้าวค่ะ เนาะ มา มา เรามากินกัน เนี่ย พอเวลากินอาหารก็จะกินแบบนี้ง่ายๆ แล้วก็จริงๆแล้วก็คือดูโทรศัพท์อะไรแบบนี้ไปด้วยเนาะ ง่ายๆดีเนาะ นี่ค่ะ นี่เนาะ มีตำแตง นี่มีไส้กรอก ไส้กรอกผัดไข่ หอม หอม หอมใหญ่ ใส่หอมหัวใหญ่มากค่ะ มากินข้าวด้วยกันมา อืม จะบอก หิวข้าว ข้างนอกแดดร้อนมาก นี่ค่ะ ตำแตง แครอทก็ฝานสอยยาวๆเอา เนาะ กินข้าวกันค่ะ อืม ตำแตงสุดยอดมาก อร่อยอีกแล้ว ตำเที่ยวไหนก็อร่อยเที่ยวนั้น จะเผ็ดหน่อย ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม เผ็ดหน่อยค่ะ อืม มาค่ะทุกคน ทำอะไรง่ายๆนะคะ ถ้าเรา เราคือไม่รู้จะกินเมนูอะไร ไม่รู้จะทำอะไรกิน ทำง่ายๆค่ะ ใส่ผักใส่อะไรลงไปมันก็เป็นในน้องเมนูเนาะ สุดยอดมาก อร่อย กินแต่กาแฟตั้งแต่เช้า ไม่ใช่ตั้งแต่เช้านอนตื่นสายนะคะ วันหยุดจะนอนตื่นสาย แม้ว่ามันจะตื่นแต่ก็ไม่ตื่นค่ะ สมองก็ตื่น ตาก็ตื่น แต่ว่า ตัวจะนอนอยู่ นะคะ แบตหมด ไม่เข้าใจแบต มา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 กินต่อมา แบตหมดไปใส่แบตละ มาค่ะ อืม ข้างนอกเสียงลมจะได้ยินนะคะ จะได้ยินเสียงลมหน่อย นี่ค่ะกินง่ายๆ มี มีเนื้อไก่แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าบางทีก็ ว่าจะผัดเอา ยังไม่ได้ทำ วันหยุดอยากกิน อะไรแซ่บๆ มีเวลาเนาะ วันหยุดวันเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากกินอะไรแซ่บๆ อืม มาพี่น้องมา ทุกที่เลยนะคะ เมืองไทยนอนกันแล้วยังคะเมืองไทย ได้อะไรกินกันเนาะ เมืองไทยอาจจะไม่ได้ค่อยกินตำแตงเนาะ เพราะว่าอาหารมันมีเยอะ อาหารมีเยอะก็กิน กินอะไรกันนะคะ กิน ส้มตำ อยู่เมืองนอกเลือกไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ต่างแดนจะเลือกว่า อยากกินตำแตง บางทีไปร้านไทยก็ไม่มีขายนะคะ ง่ายที่สุดแตงกับแครอท ถ้าอยากกินกินได้ทุกวันเลย <laughs> ก็อร่อยนะ ส่วนตำตำส้มตำนี่ก็ นานๆถึงได้ตำ เพราะว่าซื้อมาลูกหนึ่ง สามสี่ร้อยบาทเนาะ ตำไม่หมด กินง่ายๆนะคะ กินรวมกันแบบนี้ด้วย รวมเหมือนพระ ทางสายกลาง วันนี้วันเข้าพรรษา ทุกคนก็ต้องไปวัดกันใช่ไหมคะ หลายๆคนเนาะไม่ใช่ทุกคนมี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 เวลามีโอกาส ก็ไปทำบุญมันไม่ได้เกี่ยวกับวันเข้าพรร วันเข้าพรรษาต้องไปทำบุญอะไร <coughs> เออ โทษค่ะ แต่ว่า ถ้าเราไปวันธรรมดา อืม อาหารก็จะไม่เยอะ พระก็ได้ฉันทั่วถึงนะคะแต่ถ้าว่าไปวันเหมือนวันเทศกาลแบบนี้นะคะ อาหารจะเยอะ พระก็ฉันไม่ทั่วถึง เพราะอาหารมีเยอะ บางวัดนะคะ อาหารมีเยอะแค่วันเดียววันเทศกาล วันเทศกาลมันมีงานแต่พอเวลาวันปกติ ไม่มีอาหารทาไม่มีอาหารฉันก็มีนะ ขอโทษ ที่รู้เคยเป็นเด็กวัดมาก่อนนะ ป้าศรีเคยเป็นเด็กวัดมาก่อนค่ะ เมื่อสิบสี่เมื่อสี่สิบปีก่อน ได้อะไรอะไรจากเด็กวัดมาเยอะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่า มันต้องยาว แล้วก็มีความภูมิใจมาก ที่ได้เป็นเด็กวัด ไม่งั้น คงไม่ใช่กนกศรีลำพัวเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอาจจะอะไรแบบนี้ เนาะได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ได้อะไรมามากมาย ที่แน่ๆได้ความอดทนมามาก อดทนอดกลั้น <coughs> มามาก เป็นคนขาดพ่อแม่นะคะ แต่ไม่ค่อยขาดโอกาส จะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ แต่ว่า ญาติญาติน่ะนะ แล้วก็ เป็นคนที่ ขยัน ไม่ได้ยอตัวเองนะ ขยันแบบ ขยันในแบบฉบับของตัวเองอะ่ะ เป็นคนใฝ่ ขยันอ่านหนังสือทั้งที่ไม่มีใครสอนเมื่อตอนเด็กๆ แต่ก็อ่านไปสะกดจนเมื่อยจนปวดหัว ตั้งแต่เรียนหนังสือมาจนจนใหญ่จนถึงขนาดเนี้ยมาเรียนที่ประเทศเดนมาร์ก หนังสือก็ พอไปโรงเรียนเสร็จกลับมาบ้านต้องมาทำการบ้านเองไม่มีใครบอกเลย มีอินเทอร์เน็ตบอก สมัยก่อนงานอินเทอร์เน็ต ก็ยังไม่ก็ยังไม่เยอะนะสิบแปดปีก่อน พอเวลาเราจะเรียนอะไรกับอินเทอร์เน็ตนี้ก็ยังไม่ค่อยมี สิบปีหลังจากมานี้ถึงได้มี การเรียนการสอนบนอินเทอร์เน็ตเยอะ เมื่อก่อนหายากมาก อยากจะออกเสียงเหมือนมาอยู่ประเทศเดนมาร์กอยากจะออกเสียง แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้ก็ไม่มีไม่ได้ยินหรอกค่ะ ไม่ได้ยิน ครูเขาก็ให้แต่กระดาษนะ เขาไม่ได้บอกให้เราเรียนในใน ในคอมพิวเตอร์ ไม่เหมือนทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้อยากรู้คำอะไรเขียนเข้าไป ออกเสียงให้เราฟังได้อีก นะคะ เขียนให้เราพร้อม กินไปบ่นไปอร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ แต่ส่วนมากแล้วแบบ อืม เนาะ ก็จะไม่ค่อย ใครจะอยากกินแบบอะไรง่ายๆแบบนี้เนาะ อืม อร่อยค่ะ มื้อแรก บ่ายบ่ายสองบ่ายสามแล้วมั้งเนี่ย ฝนตกตอนนี้แดดออกอีกแล้ว ส้มตำมาไม่เผ็ดก็เผ็ด ไม่ได้กินข้าวหลายวันก็ต้องกินบ้างเนาะ ไม่ได้ลดความอ้วนนะคะ ถึงไม่ได้กินข้าว ก็กินโปรตีนอย่างอื่น กินขนมจีนกินเส้นอะไรแบบนี้ กินเค้ก ขอบคุณ พี่ๆน้องๆ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมาก ขอให้มีความสุขในวันเข้าพรรษา แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้และมีความสุข นะคะ ถ้าสิ่งไหนหรืองานไหนที่มันยุ่งยาก ก็ให้ค่อยๆทำให้ค่อยๆคิดนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ปัญหาเหมือนกัน นะคะ เวลาจะช่วยแก้ปัญหาเราได้ดีมากที่สุด ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย